คำศัพท์ในครอบครัวของเรานะหรือญาติๆของเราในครอบครัวของเราเอาเริ่มใหม่ ปู่กับตาว่า
Grandfather.
grandfather ย่ากับยาย
Grandmother.
พ่อ
Father and dad.
เก่งมากครับอ้าวต่อไปแม่
Mother.
Mother and mom ลุงหรืออาผู้ชายน้าผู้ชาย
Uncle.
Uncle ป้าหรืออาผู้หญิงน้าผู้หญิง
Aunt.
Aunt ต่อไปพี่ชายหรือน้องชาย
Brother.
Brother ต่อไปพี่สาวหรือน้องสาว
Sister.
Sister ต่อไปญาติญาติล่ะ
Cousin.
Cousin ต่อไปลูกสาวเอ้ยลูกชาย
Sons.
Son ต่อไป
Daughter.
ลูกสาว Grandson Grandson นะครับสำหรับคำศัพท์เอาง่ายๆแค่นี้ของสำหรับครอบครัวของพวกเราเอาให้ทุกคนจดแล้วก็ท่องท้ายชั่วโมงมาท่องให้ฟังเหมือนเดิมเข้าใจไหมครับ โอเค.